หอยทอด อยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์ ย่าโมเลยนะครับ น้ำจิ้มนี่ดอก โอเค เก็บตังค์ เดินทางต่อไปครับอิ่มแล้วครับ เมื่อกี้นี้ก็หอยนางรมนะ หอยนางรมทอดนะครับ จานเมื่อกี้นี้ก็90 บาทครับ90 บาทก็ โอเคอยู่นะฮะ ถือว่าราคาสมเหตุสมผลอยู่ ว่า ปกติกินหอยกระถินสดนี่ ตามร้านอาหารก็100 กว่า100ละโอเค ผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะไปจนถึงตรอกตีเหล็กนะที่มันมีร้านอาหารดูผมจะไปดูว่า ตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้าง โอ้อันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะฮะศูนย์ประสานงานมูลนิธิ Miracle of Life นะครับ เดินมาจากย่าโมนะเดินมาจากย่าโมแล้วก็ เดินมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีร้าน หอยทอดอส่วนตรงนั้นแล้วก็เดิน ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ จะเดินย้อนไปทางถ้าตรงไปเนี่ยมันจะเป็นสถานีรถไฟพอดีเป๊ะเลยนะ ก็เรียกว่าถ้ามาจากทางสถานีรถไฟ ก็ หันทางด้านขวามือให้ เป็นสถานีรถไฟทางซ้ายมือเป็นโรงเรียนมารีวิทยาแล้วก็ตรงยาวมาเลยก็ถึง ย่าโมนะฮะ เดินตรงไปอีกก็เป็นโรงแรมฟ้าไทยนะ อ๋อ ผมไม่เคยมาพักเลยครับ <laughs> นี่ฮะห้องพักรายเดือน พัดลม 2,500 บาทต่อเดือน รวมค่าน้ำค่าไฟฟ้ารายละเอียดสอบถามด้านใน ติดต่อโทร 044-267-390 โรงแรมฟ้าไทย น่าจะเป็นโรงแรมเก่าแก่นะ ท่องเมืองโคราชครับ เจเอบะหมี่เกี๊ยว นี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็น อพาร์ตเมนต์ รายวันรายเดือนนะ เอาละเดินต่อไปครับ ท่องเมืองโคราชสักวันหนึ่งก่อน เก็บบรรยากาศ อันนี้น่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะ วิสโก้ชวนช็อปของถูกนะ ห้างขายยาตามีบิน เรื่อยๆ โอ้ ตัวนี้เป็น แผงขายดอกไม้สดนะ พวกเครื่องบูชาทั้งหลายแหล่เนี่ยยาวเลย ชื่อตลาดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดินไปก่อน ทางนี้เป็นตลาดแม่กิมเฮงทางเข้า โอ้โห แล้วนี่ล่ะ ตลาดใหม่แม่กิมเฮง นี่ครับตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะฮะ นี่ โอ้เขาจะขายพวก ดอกไม้แล้วก็เครื่องบูชานะ พวกสังฆภัณฑ์ นะ ทางนี้ก็ไปย่าโมครับนะ บริษัทนครราชสีมาจังหวัดพาณิชย์จำกัด ลองดู เลยสี่แยกไฟแดงนี้ไปก็จะถึงตอกตีเหล็กละ อันนี้ก็โรงแรมชุมพลนะครับ น่าจะเป็นโรงแรมเก่าแก่โรงแรมหนึ่งนะครับเขาบอกว่าขายให้เช่าอย่างนี้ น่าจะ หยุดกิจการไปแล้วนะหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าดูแล้วเงียบๆไม่มีรถเข้าออกนะ มีแต่ร้านขายของด้านหน้า โอ้เดินมาจนถึงถนนบัวรองแล้วนะฮะ นี่ด้านหน้าเนี่ย ถนนบัวรองนะสี่แยก ตัดกับถนน ที่เราเดินมาเนี่ยถนนโพกลาง ถนนโพกลาง ด้านหน้าที่ ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็ถนนบัวรองนะครับตอนนั้นเป็นสยามฟาร์มาซีนะร้านขายยาสยามฟาร์มาซีนะ โอ้โห เอาเรื่องนะนี่เดินมาไกลเหมือนกัน เดินผ่านสี่แยกมาแล้วครับไปข้างหน้าต่อไปอีกครับ ไป ยืนหนึ่งข้าวเนื้อพ่นไฟ คุ้มศึก โอ้ ไม่น่าเดินมาเลยตอนแรกผมนึกว่ามันอยู่ตรงสี่แยกใกล้ๆนั้น แสดงว่าผมเข้าใจผิด ว่ามันอยู่ใกล้ๆตรงสี่แยกนั้นไม่ใช่นะฮะ โอ้ย นวดเพื่อสุขภาพ ศาลเจ้าแม่ทับทิม นี่ครับ
ตอนนั้นน่ะก็ยังบอกอ้อมนะอ้อมอ้อมอ้อมต้องคิดดีๆนะอ้อมจะเลือกทางไหนนู่นนี่นั่นเพราะว่าไอ้เด็กคนเนี้ย
นี่ฮะ ที่พรอิสักยะ โอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้เรานั่งรถมาทำไมมันดูใกล้ๆวะ <laughs> ไม่นึกว่ามันจะไกลขนาดนี้โอ้ย โอ้ยคิดผิดแล้ว อย่าบอกนะว่าตรงไฟเขียวนั่นโอ้โหแล้วแถวนี้ไม่มีรถด้วย โอ้ย เอ๊ะเมื่อกี้เราว่ากะว่าประมาณสัก200 เมตรเองนะ มันไกลขนาดนี้วะเนี่ย นี่มันจะเดินกิโลนึงแล้วเนี่ย หรือว่าเราเดินผิดเส้นวะไม่น่านะ มันก็เส้นนี้เส้นตรงๆเลย แต่มันเงียบมากเลยเส้นนี้ ถ้าถึงไฟแดงนี้ไม่ใช่นี่ไม่เดินต่อแล้ว ต้องใช้แอปเรียกรถแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยกว่าจะเดินถึงใช่ละ โอ้ย โอ้ ใช่ละนี่ ตรงแยกตอกตีเหล็ก โอ้ย โอ้ คือเรื่องของเรื่องคือผมไม่ได้เดินตัวเปล่าไง เพราะว่าผมมีกระเป๋ามาด้วย2 ใบกระเป๋าใบใหญ่ๆหนักมาก ปัญหามันคือถ้าเดินตัวเปล่ามาขนาดนี้ มันก็ชิวๆอยู่ แต่ปัญหาคือ มันมีกระเป๋ามาด้วยกระเป๋าหนักด้วย ก็เรียกว่าตลาดศาลเจ้าวัดแจ้ง นี่ ถึงแล้ว มีร้านค้ามากมายครับผมขออนุญาต โอ้โห โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่